ลวกตับยังไงคะให้สุกแต่ยังนุ่มเด้งแล้วก็ไม่มีเลือดออกมาคะ
แหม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 ไอ้ตับเนี่ยนะไม่อยากจะคุยเลย ใครๆมาบ้านมาดามตวงนะก็อยากกินตับ ตับมาดามหรือเปล่าไม่ใช่จ้าอยากกินตับหมูนี่แหละ มาดามบอกเลยนะว่าเป็นเมนูที่ชอบมากเนาะแล้วก็พ่อสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยแหละ ความอร่อยอยู่ที่ข้างนอกเนี่ยไม่ใช่เลือดไหลอาบหลังจากที่เราเอาออกมาแล้วนะ มันจะต้องข้างนอกเนี่ยมีความกรอบและข้างในเนี่ยยังจุยซี่จุยซี่อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ใช่กัดแล้วเลือดทะลักนี้ก็ไม่ใช่ วิธีที่ทำง่ายๆก็คือเราจะต้องล้างตับนะคะทำให้ตับนุ่มและเด้งเนี่ยเราจะใช้ตัวเบกกิ้งโซดาค่ะ ผสมอยู่ในน้ำแล้วก็แช่ตับลงไว้นะคะ แช่เอาไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเอาตับของเราเนี่ยมาหมักเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ
แป้งมันฮ่องกงซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ถ้าไม่มีแป้งมันฮ่องกงก็ใช้แป้งสิงคโปร์ก็ได้ น้ำมันหอย หมักแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือว่าจะหมักข้ามคืนก็ได้นะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
หลังจากนั้นเนี่ยวิธีที่ลวกแล้วก็ให้ชะงัดมากๆค่ะ ก็คือตั้งน้ำเดือดค่ะ ใส่ตับที่หั่นชิ้นหนาพอควรนะคะ ถ้าหั่นชิ้นบางเกินไป ความสุกของเขาเนี่ยจะทำให้ตับของเราเนี่ยแห้งค่ะ เพราะนั้นหั่นชิ้นหนาประมาณ1เซนมาดามว่า perfect ค่ะ เราตั้งน้ำเดือดเสร็จแล้วเอาตับที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ลงลวกนะคะ ลวกนับ1ถึง20 ประมาณ 20 วิไม่เกินค่ะ แต่ต้องน้ำเดือดจัดๆก่อนนะ น้ำไม่เดือดห้ามลงเด็ดขาด หลังจาก 20 วิแล้วตักขึ้นมาปุ๊บเทน้ำมันคลุกเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืชเนี่ยค่ะ ที่มันไม่มีกลิ่นนะคะ น้ำมันจะทำหน้าที่ในการเคลือบเซลล์ผิวของตับอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็ทำให้ตับเนี่ยมีความสวยงาม เห็นความเงาสวยงาม เลือดก็ไม่อาบ เพราะว่าเราเอาน้ำมันอาบไว้แล้วค่ะ